ครับสวัสดีครับผม ก็ได้ปั๊มน้ำมาอีกนะท่อคู่นะครับท่อคู่นะครับตัวนี้ ดูดน้ำ ลึกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็เปิดฝาออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปั๊มน้ำ ไม่เอ่ยยี่ห้อแล้วกันนะครับ เป็นปั๊มน้ำ 1.5 กิโลวัตต์นะครับ 1.5 กิโลวัตต์นี้เท่ากับ 2 แรงนะครับ 2 HP นะครับ ตัวนี้จะ 35 ไมโครนะครับคาปา เราจะถอดมาวัดนะครับ ตัวนี้ไมโครนี้มันจะบวกลบได้ 5% นะครับผม 35 นะครับ ผมวัดได้ 30 นะครับ ก็อาจจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่คุณภาพอาจจะไม่ดีนะครับผม แต่ออกครับเดี๋ยวเรามารื้อมอเตอร์กันเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับช็อตน้ำเข้านะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ บางทีเราวัดดูเราไม่รู้นะครับผม วัดดูก็ขึ้นหมดนะครับแต่ว่าเนี่ยช็อตตรงนี้นะครับ จะออกมาก่อน นี่นะครับ น้ำเข้านะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูรอยช็อตครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่รอยช็อตนะครับ สตาร์ทนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยรอยช็อตสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะสตาร์ทไม่ออกนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับ รอยช็อตนะครับเดี๋ยวครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไล่วงจรนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับผม เขาจะออกมาอย่างนี้นะครับ3เส้นนะครับ ตัวนี้จะเป็น common นะครับ ตัวนี้จะเป็น run นะครับ ตัวนี้จะเป็นสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวผมจะงัดขึ้นมาดูนะครับ ตัวนี้เขาอาจจะตัวนี้พันมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ของนอกนะครับเนี่ย เรารอบนอกไว้นะครับ จดรอบนอกไว้นะครับ ต้องจดนะครับ เน้นเลยต้องจด ห้ามขี้เกียจเด็ดขาดนะครับ สำหรับ ช่างมือใหม่ นี่นะครับแต่ว่าแต่ช่างมือใหม่เลยมือเก่าก็โทรมาถามรอบเยอะแยะครับ เพราะไม่จดนี่เองครับ คิดว่าตัวเองจำได้นะครับ สุดท้ายลืมนะครับ ตอนทำมันจำได้อยู่ครับ ตกเย็นมา มันจะลืมตอนนั้นแหละ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้ดูง่ายๆนะครับ ตัวนี้ เป็นรันนะครับ นี่เป็นรัน ตัวนี้ก็รันนะครับ มันจะลงตรงนี้ก่อนนะครับ ลง ทำไมไล่เขียนมาเลยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เขียนให้เข้าใจง่ายๆนะครับ รันนะครับเนี่ย ก้อนนี้นะครับเนี่ยเขียนอย่างนี้นะครับ ส่วนก้อนที่2ผมจะเขียนอย่างนี้นะครับ ให้เข้าใจง่ายนะครับ2ก้อนนะครับ หางนะครับ เห็นไหมหางตัวเนี้ย เนี่ยตัวนี้ต้นนะครับ เอาต้นก่อนก็ได้เอาต้นก่อนหรือต้นออกมานี่ต้น หางนะครับ ตัวนี้ <coughs> เขาจะวนอย่างนี้มั้ง วนอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้นะครับ หางตัวนี้นะครับ ไปต่อไหนครับ มันมาต่อนี่นะครับ ต่อหางตัวนี้นะครับ วนไปนี่นะครับ นี่จะมาต่ออย่างนี้นะครับ หางนะครับ ตัวนี้รันที่1นะครับ ตัวนี้รันที่2นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ออกมานี่นะครับ ผมจะออกไปไว้นะครับ ออกไปไว้อย่างนี้นะครับ ออกไปไว้ก่อนนะ ส่วนสตาร์ทครับคือตัวนี้นะครับ ลงตรงไหนก่อนต้นลงตรงนี้ก็ลงตรงนี้ ลงตรงนี้นี่ ลงตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก้อนที่2นะครับ ก้อนที่2ก็มาลงตรงนี้นะครับ จุดที่2นะครับ ต้นออกนะครับ ตัวนี้ต้นออกมา ไว้ก่อนนะครับ ส่วนหางนะครับ หางนะครับนี่หาง นี่ ไงครับหางบนมานี่หาง เหลือตัวเนี้ย ปลายออกมา เอามาไว้ นี่นะครับ ได้แล้วแล้วเวลาต่อเขาต่อยังไงนะครับเนี่ยเห็นนะ นี่เอา เดี๋ยวไม่ชัด ต้นสตาร์ทกับต้น run นะครับเห็นไหมครับต่อกันเนี่ยออกมาเป็น common นี่ไงต่อกันตัวเนี้ย ปุ๊บนี่ ตรงนี้นะครับ ออกมา เป็น COM นะครับ common นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้ว เวลาเขาต่อใส่ terminal นะครับต่อเข้า cap เขาต่อยังไงนะเอาต่อมาอย่างนี้นะครับ ต่อมาอย่างนี้ตัวนี้ออกมา ตัวนี้มาเข้า cap นะครับ สัญลักษณ์อย่างนี้คือ cap นะครับ CAP นะครับ cap บูเขียนภาษาอังกฤษพอ ต่อไปก็เป็น เหลือ run นะครับ run มานี่นะครับ ลงมาลากลงมานะครับ ลากลงมาเอาที่เข้าใจนะครับลากลงมาแล้วก็มาเข้า cap อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับเข้า cap อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ออก มานะครับ เป็นไฟนะครับ ไฟ220นะครับ นะครับเข้านี่นะครับไฟ ตัวนี้สายดินนะครับหรือสายไฟเข้านี่สายดินเข้านี่ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ ลายนะครับนี่ N นะครับ จะได้อย่างนี้นะครับ เนี่ย cap ก็25ไมโครหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปดู โทษทีครับ25ไมโคร cap ตัวนี้25ไมโครนะครับ400นี่ครับต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาดู วิธีการพันนะครับผมจะลงวิธีการพันไว้ด้วยนะครับ พร้อมลงวงจรไว้ให้นะครับผม ข้างอาจจะใต้คอมเมนต์นะครับผม ครับผมหลังจากที่เราไล่วงจรเสร็จนะครับเราก็จะมารื้อนะครับรื้อนับรอบนะครับ เนี่ยคอยมันนะผมจะให้ดูนะครับ งัดขึ้นมานะครับเป็นคอยสตาร์ทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับผมงัดขึ้นมาเป็นคอยๆนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันซ้อนกันอยู่นะครับเนี่ยคอยใหญ่นะครับคอยใหญ่สุดนะครับเอางัดขึ้นมา แล้วก็รองลงไปแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ อันนี้คอย เล็กสุดนะครับเล็กสุด ลงเท่าไหร่นะครับ1 2 3 4 5 6ลงไป16นะครับ16หรือว่าเว้นไว้4ร่องนะครับเนี่ยเว้นไว้4ร่องนี้นะครับ1 2 3 4นะครับ16 18 1 10 12นะครับผม สำหรับสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสตาร์ทขึ้นมาก่อนนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ผมรื้อสตาร์ทออกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเรียงไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ 1 6 1 8 1 10 12 แล้วก็เราไปนับรอบนะครับ เก็บไว้นับรอบนะครับ ส่วน run เราก็จะรื้อขึ้นมานะครับ run นะครับ ลงเท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวไล่ดูนะครับ 12 18 6 4 4 6 8 10 12 นะครับ น่าจะ4คอยนะครับ เดี๋ยวงัดขึ้นมาดูก่อน นี่นะครับ ส่วน run แล้วก็ผมรื้อออกไปแล้วนะครับ ข้างหนึ่งก้อนหนึ่งนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ นับชุดเดียวก็พอนะครับ เนี่ยครับ1 2 3 4 ลง 1 4 นะครับ หรือว่าเว้นไป2นะครับ ลง 1 4 6 8 10 12 นะครับ นี่ครับ ผมก็รื้อมาไว้เรียงไว้นะครับ ผมจะนับรอบนะครับ การนับรอบแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ ลวดนะครับ ว่ามันมีกี่เส้นนะครับ นี่นะครับ ส่วนลวดที่เราจะนับนะครับ จะเป็น run 1เส้นนะครับ ตัวนี้เป็น common นะมันต่อกัน run 1เส้นกับสตาร์ท1เส้นนะครับ ผม ก็เท่ากับว่านับ1เส้นเป็น1รอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้ง run ทั้งสตาร์ทนะครับ1เส้นเป็น1รอบนะครับ นี่นะครับ หัวสายมันนะครับ เวลาเราจะนับรอบเราดูที่หัวสายมันนะครับ ผม หัวสาย run นะครับ จะ2เส้นนะครับ หัวสายสตาร์ทจะเส้นหนึ่งนะครับ เส้นเดียวนะครับ เวลาเรานับเราก็ นับ2เป็น1รอบนะครับ ส่วนสตาร์ทเราก็นับ1เส้นเป็น1รอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดขดลวดนะครับ วัดลวดนะครับ วัดเบอร์ลวดนะครับ เบอร์ลวดผมก็จะใช้นี่นะครับ ไมโครนะครับ ตัวนี้ก็จะได้อยู่15นะครับ เวลาเราวัดเราก็จะ รอบมา0เนี่ย วนมา0เท่ากับ50นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับเนี่ย50 15 20 25 30 35 40 45 50นะครับ50 50 60 70 65นะครับ อันนี้65เป็นเบอร์ครึ่งนะครับ60ก็เบอร์23นะครับ65นี่ก็เป็น22ครึ่งนะครับ65 22ครึ่งนะครับ22จะใหญ่กว่า23นะครับ22จะใหญ่กว่า23แต่22ครึ่ง22ครึ่งนะครับ เพราะว่า60นี่จะเป็น60นี่จะเป็นเบอร์23นะครับ จะเล็ก ตัวนี้จะใหญ่กว่าเบอร์23มา 0.5 นะครับ เนี่ย เบอร์22ครึ่งนะครับ2เส้นนะครับ สตาร์ทก็จะเป็นเบอร์22ครึ่งเหมือนกันนะครับผม พอได้แล้วเราก็ จดลงเลยนะครับนี่ run เบอร์ลวด run นะครับ เบอร์ 22.5 นะครับคูณด้วย2นะครับ ส่วนสตาร์ทนะครับเป็นเบอร์ 22.5 นะครับคูณ1นะครับหรือ1เลยก็ได้นะครับนี่รอบนะครับรอบ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะครับรอบ อาจจะลงไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับรอบมันเนี่ย เวลาจบคลิปนะครับผมจะลงไว้ให้นะครับ ทั้งรอบทั้งวงจรนะครับต่อแบบนี้นะครับปั๊มน้ำนะครับ มอเตอร์ปั๊มน้ำ 1.5 เดี๋ยวนะ 1.5 kW นะครับ 1.5 kW เท่ากับ2แรงนะครับ2 HP นะครับ220 โวลต์นะครับ2โพลนะครับ นี่นะครับ จดไว้ได้ครับมีประโยชน์ครับ